ร่วมกันเนี่ย เราเรียกว่าเป็นเรื่องของสามัคคีธรรม เราพบว่าสามัคคีธรรมเนี่ยเป็นคำที่ใช้เฉพาะคริสเตียนเท่านั้น คนอื่นเขาไม่ได้ใช้กันนะ คนอื่นเขามีสนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม แต่เราเท่านั้นที่ใช้คำว่าสามัคคีธรรม ภาษาอังกฤษของสามัคคีธรรมก็คือ fellowship fellow หมายถึงความเป็น เพื่อนพี่น้อง ship หมายถึง ความเป็นพี่น้องกัน ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือภาษากรีก ของสามัคคีธรรมเนี่ย ภาษากรีกออกเสียงตามนี้นะ อ่ะช่วยกันออกเสียงคอย
คอย
โน
โน
เนีย
เนีย คอยโนเนีย
บางคนบอกคอยนัวเนีย คล้ายๆกันใช่คือเด็กบางที เคยเห็นเด็กคอยนัวเนียไหมพันแข้งพันขาเนี่ยเออ เออแมวเหมือนกันเนี่ยคือใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ย เรียกให้ถูกคือคอยโนเนีย คอยโนเนียคำนี้เป็นคำ ที่มีความหมายเพราะว่าสามัคคีธรรม เพราะงั้นเราซึ่งมาเชื่อพระเจ้าเป็นคริสเตียนเนี่ย เราก็จะมีคอยโนเนียซึ่งกันและกัน เราก็จะมีการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน นั้นถ้าพูดถึงว่าคำไหนที่มีความสำคัญที่สุดของสามัคคีธรรม ก็จำคำนี้ไว้ กันและกัน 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 สามัคคีธรรมจำง่ายๆ กันและกัน กลับไปเย็นนี้อาจารย์วันพุธพูดว่าไงไม่รู้แต่จำได้ว่า คอยโนเนีย กันและกัน กันและกันโอเคมีอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะครับเจ็ดประการที่เป็นความสำคัญของสามัคคีธรรมคอยโนเนีย เจ็ดประการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสามพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสามเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาเรา เข้ามาอยู่ในพระกายของพระคริสต์ เมื่อก่อนนี้เราอยู่นอกพระคริสต์เมื่อก่อนเราไม่เชื่อพระเจ้า เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จักพระองค์เมื่อก่อนเราไม่สนใจพระเจ้า แต่เมื่อเรามาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา จากคนนอก มาเป็นคนใน จากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเข้ามาอยู่ในพระกายของพระคริสต์และใช้คำว่าบัพติศมา คำว่าบัพติศมาแปลว่าเข้าไปอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง งั้นการบัพติศมาด้วยน้ำเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงอันนี้ ตอนที่เราบัพติศมาเนี่ย เราก็จะถูกนำเข้าไปอยู่ในพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ให้กำเนิดเรา ฝ่ายวิญญาณเราทุกคนบังเกิดใหม่ใช่ไหมเราบังเกิดใหม่แล้วเข้าไปอยู่ในพระกายของพระคริสต์นี่คือจุดเริ่มต้นของคอยโนเนียนี่คือจุดเริ่มต้นของกันและกัน นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นเถาองุ่นพระบิดาเป็นผู้ดูแลรักษาจงเข้า สนิทอยู่ในเราและเรา เข้าสนิทอยู่ในท่าน เพราะฉะนั้นคอยโนเนียของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราแต่ละคนเนี่ยเข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์ พระคริสต์เข้าสนิทอยู่ในเรา โดยอะไรครับโดยการอ่านพระคำ มีพระคำของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ งั้นคอยโนเนียจะเกิดขึ้นไม่ยั่งยืนถ้าเราเองไม่เข้าสนิทใน พระเยซูคริสต์ถูกไหม ถ้าสมมติเราเรามีความสัมพันธ์กันดีแต่เราไม่สนิทกับพระเยซูคริสต์สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ผูกพันกันและกันได้ตลอด งั้นรากฐานสำคัญก็คือว่า เมื่อเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนำเราเข้าไปอยู่ในพระกายของพระคริสต์แล้วเนี่ย หน้าที่เราต้องเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราต้องเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยอะไรครับ ด้วยการอธิษฐานด้วยการเฝ้าเดี่ยวด้วยการอ่านพระคัมภีร์ด้วยการเรียนพระคัมภีร์ด้วยการมาโบสถ์ด้วยการฟังคำเทศน์ด้วยการออกไปรับใช้ทุกอย่างมันเป็นการเข้าสนิท เราเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นไง เข้าสนิทอยู่ในเราแล้วเราถึงจะ มีกันและกัน อยู่เพื่อกันและกันได้อันนี้เรื่องสำคัญมากนะเราเห็นตัวอย่างว่าหลายคนที่ทำไมไม่ยั่งยืนก็เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าสนิทหรือลืมการเข้าสนิทไป นั่นคือประการที่สอง ประการที่สามสำคัญมากนะยอห์นสิบสามที่สามสิบห้า ยอห์นสิบสาม สามห้า พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านรักกันและกัน โลกก็จะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ ถ้าเรารักกันและกัน โลกก็จะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซู งั้นการที่คริสเตียนรักกันและกันเนี่ยถามว่ายากหรือง่าย ง่ายหรือยากครับ ถ้าโดยเนื้อหนังความเป็นมนุษย์เป็นไงโอ้ รักกันยากนะ ผมอธิบายผมเพิ่งสอนนักศึกษาไปว่าคนเราเกิดมาเนี่ยถ้าเคมีตรงกันมันจะดึงดูดกันเข้ามา ถ้าเคมีไม่ถูกไม่ถูกกันมันจะอะไรผลักกัน เธออยู่ซ้ายฉันออกขวามันเป็นอาการนี้เลยเขาเรียกคนเคมี ไม่ไม่ตรงกันแต่ในคริสตจักรเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกัน ชอบหรือไม่ชอบรักหรือไม่รักสุดท้ายพระเจ้าต่างหากที่นำเราไงเข้ามาอยู่ เราไม่ได้เลือกนะ พระเจ้าเป็นหากที่เลือกเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวของขอบพระคุณต้องขอบพระคุณพระเจ้านะ
อาเมน
ที่ ถ้าเราไม่ชอบใครบางคนเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะ นำคนคนนั้นมาอยู่ใกล้เรา ถ้าไม่เชื่อคุณแต่งงานใครสักคนเนี่ย คุณไม่ชอบคนแบบไหนนะพระเจ้าจะนำให้คุณแต่งงานคนแบบนั้น
นี่ค่ะ ชัดเลยค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าความรักคืออะไรคำว่ารักนั้นอดทนนานเป็นยังไงเออคุณรู้ไหมความรักนั้นอดทนนานคุณต้อง
ใช่
เปิดกระเป๋าตังค์มาถ่ายรูปคู่แล้วก็บอกเพื่อน ถ้าคุณทนกับคนนี้ได้คุณอยู่ได้แล้ว
เป็นประเด็น
เข้าใจไหม
กลับไปไม่ทะเลาะกันนะ
อดทนเนี่ยคืออะไร ความรักคือความอดทนถ้าทนไม่ได้เป็นไงอยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
คนสมัยก่อนเขารักกันหรือเปล่า
ไม่
เออชุมถุงแล้วมาชนกันแต่อยู่กันรอดอยู่กันทั้งชีวิตเลยไม่คิดจะหย่าเลยนะตรงนี้ต่างหากที่พิสูจน์ว่าพระเจ้าให้เรารักกันและกันทั้งที่มันไม่น่ารัก อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้ เราถูกสร้างใหม่แต่สร้างเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จขออภัยในความไม่สะดวกนะยังสร้างไม่เสร็จแต่ละคนมีมีสิ่งที่ยังสร้างไม่เสร็จเราต้องอดทนกันและกัน
อย่าง
แล้วเวลาเราอดทนนะ ไม่มีใครทนฝ่ายเดียว ต่างคนต่างอะไร ทนกันและกัน ไม่มีละคนฝ่ายเดียวไม่มีคุณทนเขาเขาก็อะไรทนคุณอยู่คุณรู้ว่าว่าบางทีเขาทนคุณมากกว่าทนทุน เราอะทนเขาอีก แต่บางทีเราไม่พูดต่างหาก
ชอบชอบชอบเอาใหม่ได้ไหมพี่
สามีเนี่ยทนภรรยามากกว่าภรรยาทนสามีได้อีก
นี่ไลฟ์สดอยู่นะ โอ๊ย
ไม่พูดต่างหากเราไม่อยากบอกให้โลกรู้
กองเชียร์เขาเยอะส่วนใหญ่กองเชียร์ผมไม่มี
เออใช่ไหม
ชีวิตอาจารย์หรือเปล่า
มันทุกคนแหละทุกคนเหมือนกันทุก
ทุกคน
กองเชียร์เขาเยอะ
บ้านเหมือนกัน บางทีคนที่ทนเยอะแหละเขาไม่พูด เขาแสดงออกว่าเขาทนอยู่ทนได้ไหมทนได้ทนทนไม่ไหวทำไงขอพระเจ้าเพิ่ม ความอดทนความรักไงรักแท้ต้องทนได้ ขนาดสียังทนได้เลย
ไม่ได้นะ
เอาละถึงเวลาที่ไหนละถามเลยนะประการที่สี่ หนึ่งโครินธ์สิบสองยี่ห้า หนึ่งโครินธ์สิบสองยี่ห้าคือเราเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ อวัยวะคืออะไรครับ ร่างกายประกอบด้วยอวัยวะใช่ไหม ผมถามว่าส่วนไหนสำคัญที่สุดในร่างกาย อ่าสำคัญที่สุด
ใจ จิตใจ
ศีรษะไงพระเยซูเป็นอะไรศีรษะสำคัญที่สุดตัดหัวเลยยังมีชีวิตอยู่ไหมตัดแขนตัดขายังอยู่ได้ตัดหัวเลย
เอาก็ไม่มีหัวใจก็
เออตายลูกเดียวไหมศีรษะสำคัญที่สุดพระเยซูเป็นศีรษะเราเป็นอะไรครับ
เถียงอาจารย์นะ
เป็นอวัยวะในพระกาย
อาเมน
เราต้องเชื่อฟังใคร
ระวังศีรษะ
ถ้าพระเยซูบอกเดินขาไม่ยอมเดินไง ถ้าพระเยซูบอกไปขาไม่ยอมเดินไงถ้าพระเยซูบอกหยิบมือไม่ยอมทำไงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อฟังศีรษะเราต้องทำหน้าที่ของตัวเอง มือทำหน้าที่ของมือหูทำหน้าที่อะไร
ฟัง
ฟังปากทำหน้าที่อะไร
พูด
โอ้
แล้วตกลงฟังมากหรือพูดมากพูด
พูดมาก
ปากนี่มีกี่ปาก
ปากเดียว
ปากเดียวหูมี
สอง
แต่ทำไม
ปากพูดมาก
พูดเยอะกว่าฟัง <laughs> บางทีเราเป็นเช่นนั้นพระเยซูสอนเรานะ
น้ำอัดดีๆนะ
จง
ใครมาพูดข้างหลัง
ที่โบสถ์ต้องฟังกันเยอะ
ไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธแต่เรากลับกันนะเราเนี่ย ยังไม่ทันฟังเลยพูดไปแล้วสวนเลย
ยากรอบยากรอบ
อ่ายากรอบนะเพราะงั้นเราต้องฟังเยอะๆหน่อยบางทีฟังด้วยบางทีเนี่ยไม่ใช้หูฟังนะเขาเรียกใช้ใจฟัง ใจฟัง
โอ้อาจารย์บางทีบ่นตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่พูดเพราะถามว่ามึงฟังกูเปล่าอีก
เออฟังเขา เขาไม่ได้บ่นเขาแรกเขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟังเข้าใจไหม ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังสู้ทนไหวหรือเปล่าเออมันเป็นการเล่าสู่กันฟังผู้หญิงไม่บ่น ผู้หญิงแค่
จริงเหรอคะอาจารย์
เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วหมอสั่งไงสั่งให้เราพูดใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมพระเจ้าบอก
เออผู้หญิงไม่ได้บ่นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับแค่เล่าให้เราฟังเราก็ฟังฟังแล้วต้องตั้งใจนะเพราะถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราก็โดนว่าฉันพูดทำไมเธอไม่ฟังอ่าเพราะงั้นเออเราก็เรียนรู้นะครับว่าอวัยวะเนี่ยเกิดมาเพื่อกันและกัน
สั่งใช่ไหม ฟัง ตัวเราใครผิดนะ ใครผิดคนไม่ฟัง
พระคัมภีร์บอกว่า อวัยวะอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ ในโบสถ์บางทีเราคิดว่าไอ้ตัวนี้มันตัวป่วนตัว ไม่มีก็ดีอย่าคิดอย่างนั้นพระเจ้าไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับ แม้ท่านคนที่มีปัญหา ก็ยังมีมูลคุณค่าในในที่นั่น ถูกไหมครับเขามีปัญหาเพื่ออะไรเพื่อเราจะช่วยเหลือเขาเพื่อเราจะเยียวยาเขาเพื่อเราจะทำให้เขาเนี่ยยืนขึ้นมาได้ทุกคนต้องการที่ยืน ถูกไหมถ้าในโลกนี้เราไม่มีที่ยืนคริสตจักรต้องยืนได้เราต้องมีที่ยืนให้กับทุกคนในโบสถ์
ตกหมดแล้วเฮีย
ทุกคนมีคุณค่า
เฮีย
ทุกคนมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าถูกไหม นี่แหละเป็นความหวังของโลกถ้าโบสถ์ยังอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ทั่วโลกเนี่ยไม่มีที่ไหนอยู่ได้แล้ว เขาจะไปหาความหวังที่ไหนความรักแท้มีอยู่ที่ไหน
ในโบสถ์
ก็มีอยู่ในคริสตจักรถามว่ามันยากไหมยาก คนคนคนหนึ่งทนได้ไหมยากบางครั้งเราก็เหลืออดเหลือทนใช่ไหมบางครั้งเราก็ระเบิดอารมณ์เราก็ ถ้าเราทำผิดเป็นไงขออะไรครับ ขอโทษถ้ามีคนมาขอโทษเราเป็นไงให้อะไรให้อภัยแค่นี้แหละหลักการง่ายๆ การขอโทษเป็นเรื่องของใคร ของเราเขาจะสำนึกผิดหรือหรือไม่เป็นเรื่องของ ของเขา ต่อให้เขาไม่สำนึกผิดเราเป็นไงให้อภัย ง่ายๆเลยใช่ไหม การยกโทษให้อภัยเป็นเรื่องของเราเขาจะสำนึกผิดหรือไม่ไม่ใช่เรื่องเราแล้วเป็นเรื่องของเขานะ กี่ข้อละ ข้อที่ห้า โรมหนึ่งข้อสิบสองบอกว่าไง เราอยู่เพื่อหนุนใจกันและกัน หนุนใจกันและ ทุกคนเนี่ยต้องการอะไรครับ กำลังใจใช่ไหม เสียอะไรเสียได้อย่าเสียกำลังใจ ถูกไหมเราต้องการกำลังใจเราต้องการการหนุนใจยามไรท้อแท้ยิ่งตอนนี้โควิดเนี่ยโอ้โหมันเอาซะจนเรียกว่าเราชวนเซเลยนะล้มแล้วล้มอีกเราต้องการคำหนุนใจกำลังใจมาจากไหนก็มาใจก็มาจากกันและกันไงพวกเราเนี่ยคอยหนุนจิตชูใจกันและกันอยู่เสมอหลายครั้งหนุนใจกันด้วยคำอธิษฐานบางทีหนุนใจด้วยพระวจนะบางทีก็โทรศัพท์มาโทรศัพท์ไม่ได้ไลน์มาถูกไหม บางทีเราไม่มาโบสถ์เนี่ย มีคนสนใจเราไหม เฉยไม่มีใครสนใจเลยมาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่ถ้ามีใครสักคนไปไลน์มาโทรมาถามเออไม่สบายหรือไงทำไมไม่ได้มาโบสถ์เรารู้สึกไงดีหรือไม่ดี
ดี
อ่าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำสิ่งนี้ให้กันและกันนะเราหนุนจิตเราหนุนใจกันและกันประการที่หกโรมสิบสองข้อสิบข้อนี้สำคัญมากคือให้เกียรติกันและกัน
เลือดไหลเลย
ให้เกียรติกันและกันถูกไหม ไม่มีใครหรอกที่อยากจะโดนดูถูกดูหมิ่น โลกดูถูกดูหมิ่นเราไม่สำคัญขอให้เราเป็นไงเรียนรู้ให้เกียรติกัน
หูก็ไม่ดี
นะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องเราให้เกียรติกันเนี่ยพี่วัดเนี้ยให้เกียรติต่างคนก็ให้เกียรติกันและกันนะครับ สังคมเราเป็นสังคมในการให้เกียรติผู้ที่สมควรได้รับใครคือผู้ที่สมควรได้รับให้เกียรติเขา แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเห็นคุณค่ากันและกันเห็นว่าตัวเองสำคัญ เรามีการได้รับเกียรติใครทำดีเป็นไงเราก็ ชื่นชมเขาใช่ไหมใครทำผิด เวลาคนทำผิดอย่าไปพูดต่อหน้านะที่ประชุม คุยกันคุยคุยหลังไมค์ถูกไหมแต่ชมให้ชมเป็นไง ให้ชมต่อหน้าเออชมต่อหน้าแต่แต่ไม่ต้องเยอะนะมันจะเลี่ยน
เดี๋ยวเรียน
อย่าให้เยอะเกินให้ชมแบบพอดีชมต่อหน้าคนอื่นเมื่อคนทำดีแต่ถ้าเขาทำผิดไปคุยกันที่หลัง ไม่มีใครหรอกอยากจะถูกหักหน้าในที่ประชุมนะต่อให้ความจริงก็ตามถูกไหม การให้เกียรติกันและกัน ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด โรมสิบสี่ สิบสามสำคัญมาก เราจะไม่ตัดสินกันและกัน เคยถูกพิพากษาไหม แค่ข้อกล่าวหาก็ถูกพิพากษาไปเรียบร้อยแล้ว โลกปัจจุบันเนี่ยคือตัดสินกันเรียบร้อยแล้วยังแค่เป็นข้อกล่าวหาผิดถูกยังยังไม่ได้คุยอะไรนะแต่สังคมเป็นไง ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ต่างหากที่เราต้องระมัดระวังจะไม่เกิดในท่ามกลาง กันและกันในคริสตจักรเราเรียนรู้ที่จะไม่ไวในการตัดสินถามก่อนนี่ว่าเออเรื่องที่ได้ยินมาเรื่องที่เห็นมาจริงหรือไม่ถามเจ้าตัวก่อนไม่ใช่ไปคุยกันข้างหลังเอออธิษฐานเผื่อนะเออฉันนี้เออฉันก็ว่างั้นเอาละผสมลงกันไปเรียบร้อยเลยตัดสินก็ไปเรียบร้อยแล้วไอ้คนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยเป็นจำเลยสังคมไปเรียบร้อยถูกพิพากษาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไวพระเจ้าบอกว่า ท่านตัดสินคนอื่นยังไงพระเจ้าก็เป็นไงตัดสินท่านสองเท่าเลยเออให้มันรู้บ้างเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินกันและกันเรียนรู้ที่จะถามไถ่กันว่าเออมันจริงไหมเพราะบางคนเนี่ยมีอะไรอีกเยอะที่เราไม่รู้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่สิ่งที่จริงก็ได้ ถูกไหมเราเห็นอย่างหนึ่งมันไม่เห็นภาพทั้งหมดเนี่ยเราเห็นแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ที่จะไม่ไวในการตัดสินคนอื่นอ่าสรุปเจ็ดประการด้วยกันนะครับหนึ่ง หนึ่งคืออะไรครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาเราเข้าไปอยู่ในพระกายของพระคริสต์สองคือจงเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระคริสต์เข้าสนิทอยู่ในเราสามก็คืออะไรครับ ถ้าเรารักกันและกันเราก็เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นี่คือโลโก้ของเราสี่คือเราเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์เราอยู่เพื่อกันและกันเชื่อฟังใครพระเยซูคริสต์ผู้เป็นศีรษะห้าก็คือเราต้องหนุนใจกันและกัน ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรดีก็ไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดแล้วมันต้องมีคำที่ดีออกมาใช่ไหมอ่าข้อที่หกคือให้เกียรติ
อะไรพยักหน้าเนี่ย
กันและกันข้อที่เจ็ดคืออย่าตัดสินกันและกันอ่ะจบสุดท้ายให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่สอนให้เรารู้ถึงคุณค่าของสามัคคีธรรมคอยโนเนียที่พระองค์ทรงผูกพันเราทั้งหลายนำเราทั้งหลายให้มาอยู่ในพระกายของพระองค์ในคริสตจักรขอบพระคุณแห่งนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญทุกคนได้รับการทรงนำให้มาอยู่ร่วมกันในคริสตจักรและเราเรียนรู้ว่าเราจะรักกันและกัน ถึงแม้เราจะมีความแตกต่างแต่เราจะไม่ยอมให้ความแตกต่างนั้นทำให้เราแตกแยกขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเราให้เราเรียนรู้ที่จะเติบโตไปด้วยกันเรียนรู้ที่จะรับใช้พระเจ้าร่วมกันและเพื่อเราทั้งหลายจะสำแดงให้โลกรู้ว่า องค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ทรงเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายขอพระคุณและพระพรของพระองค์ได้ทรงอยู่เหนือท่ามกลางเราทุกคนขอพระคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น
จบข่าว